1 2 3
พี่คะ
สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว3 บาทนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ
คำกินเตี๋ยว
ตอนนี้นะครับ น้องภูมิกับแม่ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ
ติดกันเตี๋ยว
ดูนะครับว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยว3 บาทเป็นยังไงนะแม่หญิงได้สั่งเส้นหมี่ลูกชิ้นมานะครับ เส้นหมี่ลูกชิ้นนะ5 จานนะแม่หญิงกินคนเดียวนะครับ
5 จาน
น้องภูมิสั่งเส้นใหญ่หมูมา3 จานนะครับ นี่นะครับ
กินหมดเปล่า
โอ้โห เดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะกินหมดหรือเปล่านะครับ
ที่นี้เด้
ไม่กินของแม่หรอ
นอกจากนี้ยังมีผักด้วยนะครับนี่ โอเค ตอนนี้ก็เรามาร้านเกือบปิดแล้วนะครับ ก็เป็นไงไหนลองชิมดิ
ชิมแล้วอร่อยมาก
เป็นไง อร่อยใจได้นะครับ
กดไลค์ดิ
อันนี้ของพ่อนุมาแล้วนะครับ
ไม่ชามใหญ่
อันนี้ชามละ10
น่าจะสาม
โอ้โห น้องภูมิกินเองเลยครับ ตอนนี้อร่อยนะครับ ลองให้น้องภูมิกินดูนะว่าน้องภูมิจะกินได้กี่จาน น้องภูมิแอบไปเอาลูกชิ้นของแม่มาแล้วครับ มาใส่จานตัวเองเพราะว่าจานตัวเองไม่มีลูกชิ้นนะครับ
ใส่แค่น้ำส้มกับพริก
เหมือนเราจะสั่งแบบ ไม่ได้สั่งลูกชิ้นให้น้องภูมินะครับ
ปานไม่ใส่
โอเค อ่ะ น้องภูมิกินลูกชิ้นเลยครับ นี่โอ้โห
โอ้ยมีคนขโมยลูกชิ้นน่ะ
เดี๋ยวมาดูนะครับ ลองปล่อยให้แม่หญิงกับน้องภูมิกินไปก่อน เดี๋ยวมาดูว่าใครจะกินได้กี่จานนะครับ ลุย
คุณจะกินหมดเปล่า3 ชาม
หมดครับ
หมดนะ
เอาให้หมดเลยนะ ตอนนี้แม่กับน้องภูมินะครับเร่งใหญ่นะครับ
แม่หมดไป3ละ
2
2 2
แม่หญิงหมดไป2นะครับ ดูนะครับ น้องภูมิกิน3 จานพร้อมกันเลยนะครับ ไม่รู้จะหมดสักจานหรือเปล่านะครับ
ตัก ผักเข้าไปกิน
เดี๋ยวตามดูกันต่อตอนท้ายครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ น้องภูมิ3 จานนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ เหลือนี่หน่อยนึงแล้วก็จานนู้นนะครับ โอ้โห ใกล้หมดแล้วครับ โอ้โห ดูน้องภูมิครับ
เอาน้ำปลามาก่อน
แล้วของวุ้ม
สุดยอดเลยครับ โอ้โห ยังครับ เหลืออีกหน่อยครับ เหลือคำสองคำครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ กินเต็มปากเลยนะครับ น้องภูมิก๋วยเตี๋ยว3 บาทนะครับ มาพิชิตแล้ว ใครจะทำมาทำลายสถิติน้องภูมิได้นะครับ
นะ
โอ้โห นี่ครับ
เอาเลย
เหลืออีก
เดี๋ยวในปลาให้หมด
โอ้โห เอาแล้วครับ ตอนนี้น้องภูมิหมดแล้วนะครับ3 จานนะครับ โอ้โห 3 จานนะครับนี่ครับ โอ้โหน้องภูมิสุดยอดเลยครับ3 จานนะครับเป็นสถิติของน้องภูมินะครับ โอ้โหกินไม่ได้ยังไงครับก๋วยเตี๋ยว3 บาทครับ3 จานครับ ส่วนแม่หญิงก็4นะครับแม่หญิง4 จานนะครับคลิปนี้ก็พามา กินก๋วยเตี๋ยว3 บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องภูมิปิดคลิปนะครับเพื่อนๆครับ
โอเคปูเดดาเกกันบายบาย
โอเคครับเพื่อนๆครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ได้กดเจ
กดแชร์
นี่ด้วยนะ
โอเคครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย